สวัสดีครับพบกับผมสามารถแลนด์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับแล้วก็ที่ติดตามบ้านสวนวิวเขาสาริกานะครับด้านหลังของเรานะครับวันนี้อากาศปลอดโปร่งนะครับสามารถมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับแปลงที่ว่างอยู่นะครับหกแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับนี่ครับวิวนี่เลยนะครับภูเขาล้อมรอบเลยนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับแปลงที่ว่างอยู่แปลง เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง อยู่ฝั่งทางนี้นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า และก็ เอ หก อยู่ฝั่งทางนี้นะครับเดี๋ยวสามารถนะครับพาทุกท่านไปชมบรรยากาศโดยรอบกันนะครับเชิญชมครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าแปลงนะครับหน้าแปลงของแปลง เอ สาม นะครับนี่ครับแปลง เอ สาม แปลงนี้นะครับนี่ครับ ก็อยู่กึ่งกลางเลยนะครับฝั่งทางนี้ก็เข้ามาจากถนนซอยบ้านเด่นนะครับก็จะผ่านแปลง เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง อันนี้ครับ เอ หนึ่ง ที่มีลูกค้ากำลังเข้าชมอยู่นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับนี่นะครับ เอ สาม นะครับ เอ สาม ก็สวยนะครับ เอ สาม ได้ถนนสองด้านนะครับฝั่งขาเข้านะครับฝั่งถนนขาเข้าจากซอยบ้านเด่นนะครับแล้วก็ฝั่งถนนเข้าซอยนะครับ เอ สาม แปลงนี้สวยนะครับก็พื้นที่นะครับก็ไม่ใหญ่มากนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางวานะครับเป็นแปลงที่สวยนะครับหน้ากว้างก็กว้างมากนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แปลงที่สี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับเป็นแปลงที่สวยหน้ากว้างก็ประมาณสักยี่สิบสามเมตรนะครับลึกเข้าไปข้างหลังก็ประมาณสักยี่สิบห้าเมตรนะครับนี่ครับก็รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับส่วนแปลงถัดไปนะครับแปลงถัดไปก็เป็นแปลงที่ห้านะครับแปลงที่ห้าแปลงใหญ่หน่อยนะครับก็ได้พื้นที่ดินตรงนู้นนะครับยาวไปถึงข้างหลังตรงนู้นนะครับที่มีลูกค้าเดินอยู่นะครับก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ อ่า เอ ห้า นะครับก็ สี่ร้อยสามสิบ ตารางวานะครับแล้วก็แปลง เอ หก นะครับก็สองร้อยเก้าสิบหก ตารางวานะครับซื้อสองแปลงคู่ก็สวยเลยนะครับทำธุรกิจได้นะครับทำเป็นร้านกาแฟนะครับหรือว่าทำเป็นลานกางเต็นท์ร้านอาหารนะครับก็เหมาะมากตรงนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามที่คุณสามารถได้ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์นะครับด่วนๆนะครับหกแปลงสุดท้ายนะครับมีจำนวนจำกัดวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับที่ดินวิวเขานะครับด่วนๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ